ชาหญ้าหวาน เครื่องดื่มทางเลือกไม่ต้องกลัวเบาหวาน ไขมัน และความดันอีกต่อไป สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่คนรักสุขภาพชอบ ชาหญ้าหวานสมุนไพรเป็นมิตรกับร่างกาย เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ให้ความหวานทดแทนน้ำตาลได้เลยนะคะ ซึ่งคุณนั้นสามารถนำมาใช้เป็นส่วนผสมของการประกอบอาหารได้ หรือจะนำมาชงเป็นชาหญ้าหวาน เป็นสมุนไพรทางเลือก ดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย ไปรู้จักกับวิธีการทำชาหญ้าหวาน และประโยชน์ดีๆของหญ้าหวานกันเลยค่ะ วิธีการทำชาหญ้าหวาน สำหรับใครที่จะทำชาหญ้าหวานดื่ม ขอแนะนำให้ใช้น้ำต้มเดือดประมาณ 150-200 มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ใช้หญ้าหวานแบบสดหรือแบบอบแห้งก็ได้ ประมาณ 2-3 ใบใส่ลงไป ทิ้งไว้ 1-3 นาทีให้ความหวานเหล่านั้นออกมา แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายแบบนี้ คุณก็สามารถดื่มชาหญ้าหวานได้ทุกวันเลยค่ะ มารู้จักกับข้อดีและประโยชน์ของหญ้าหวานกันเลยค่ะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 1 ช่วยทำให้ผ่อนคลาย รีบหาชาหญ้าหวานมาดื่มเพื่อคืนความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 2 ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ค่ะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 3 เหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำตาล ผู้ที่มีปัญหาโรคเบาหวาน และผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ถ้าหากใช้หญ้าหวานทดแทนน้ำตาล ร่างกายจะสามารถควบคุมไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะคะ โดยการใช้หญ้าหวานในลักษณะทดแทนน้ำตาลค่ะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 4 มีส่วนช่วยทางอ้อมลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง รวมไปถึงปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วน ถ้าใช้หญ้าหวานทดแทนน้ำตาล และน้ำตาลจากหญ้าหวานก็จะไม่แปรเปลี่ยนเป็นไขมันในเลือด จึงทำให้สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดไขมันในเลือดได้ ทำให้ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่รับประทานว่าตรงตามโภชนาการหรือไม่อีกด้วยนะคะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 5 มีส่วนช่วยทางอ้อมควบคุมระดับไขมันในเลือด ซึ่งดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ก็จะลดปริมาณไขมันในเลือดให้ลดลงได้เช่นเดียวกัน ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 6 มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงตับอ่อน ทำให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินได้ดีขึ้น ให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประโยชน์หญ้าหวานข้อที่ 7 ช่วยไม่ให้ฟันผุ เพราะในหญ้าหวานหรือสารสกัดจากหญ้าหวาน ความหวานในหญ้าหวานไม่มีน้ำตาลกลูโคสหรือน้ำตาลซูโครสที่ถูกย่อยออกมาแล้วกลายเป็นน้ำตาลที่เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์บนฟัน ดังนั้นความหวานของหญ้าหวานไม่ทำให้ฟันผุค่ะ หญ้าหวานให้ความหวานที่ให้พลังงานต่ำ และไม่มีไขมัน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้หญ้าหวานเพื่อทดแทนน้ำตาล สำหรับคนรักสุขภาพในปัจจุบันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้หญ้าหวานดีมีประโยชน์ ต้องรับประทานให้พอดี ถ้าหากรับประทานมากจนเกินไปก็ทำให้เกิดโทษได้นะคะ และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ